สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ช่อง Thailand Smile ของเราเป็นช่องที่นำเสนอ 10 อันดับสิ่งของและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ได้รับความนิยม และอินเทรนด์อยู่ในปัจจุบัน เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติและราคาเพื่อช่วยในการตัดสินใจ วันนี้ Thailand Smile ของเราขอนำเสนอ 10 อันดับกล้องวงจรปิดไร้สายยี่ห้อไหนดีในปี 2021 คลิปนี้นำเสนอ 10 อันดับกล้องวงจรปิดไร้สายยี่ห้อไหนดีในปี 2021 เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติและราคา เพื่อช่วยในการตัดสินใจมิได้อ้างอิงยี่ห้อและราคาแต่อย่างใด ชอบคอนเทนต์สไตล์ Thailand Smile ของเราฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ในยุคที่มีเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยมากมาย จนหลายคนไม่อาจไว้วางใจใครได้ทั้งในเวลาที่คุณไม่อยู่บ้าน หรืออาจมีคนที่คุณรัก เด็กเล็ก หรือผู้สูงอายุที่คุณต้องปล่อยให้อยู่บ้านตามลำพังกับคนอื่น ดังนั้นเพื่อป้องกันความปลอดภัย นอกจากนี้ยังช่วยเฝ้าระวังเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อถือหรือความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น การติดกล้องวงจรปิดก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยคุณดูแลได้ และช่วยป้องกันเหตุไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นกับทรัพย์สินและชีวิตของคนที่คุณรักได้อีกทางหนึ่ง การเลือกซื้อกล้องวงจรปิดไร้สายอย่างไร กล้องวงจรปิดมีหลากหลายแบบหลากหลายประเภท หลากหลายยี่ห้อ และหลายราคาให้คุณเลือกใช้จากหลักร้อยไปจนถึงหลักพัน เพราะเป็นกล้องที่กำลังเป็นที่นิยม สะดวกในการเชื่อมต่อ สะดวกในการติดตั้ง ใช้งานง่าย ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า วิธีการเลือกซื้อกล้องวงจรปิดไร้สายนั้น ควรเลือกซื้ออย่างไร ข้อ 1 จุดประสงค์ที่ต้องการใช้งาน การเลือกกล้องวงจรปิดควรเลือกตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการใช้ เพื่อเลือกกล้องให้เหมาะสมกับสถานที่และสถานการณ์ที่นำไปใช้ 2. บริเวณที่จะติดตั้ง พื้นที่ที่จะติดตั้งกล้องวงจรปิดเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องนำมาพิจารณาในการเลือกซื้อกล้องวงจรปิด ควรคำนึงถึงแสงสว่างในบริเวณที่ติดตั้งกล้อง อันดับ 3 ตำแหน่งในการติดตั้งกล้องวงจรปิด ตำแหน่งในการติดตั้งกล้องวงจรปิดถือเป็นปัจจัยสำคัญโดยตรงในการเลือกซื้อ หากต้องติดตั้งวงจรปิดภายนอกอาคาร ควรเลือกกล้องกันน้ำกันฝุ่นทนความร้อนได้ดี อันดับ 4 ความสามารถในการเชื่อมต่อ ฟังก์ชันที่ขาดไม่ได้สำหรับกล้องวงจรปิดแบบไร้สายคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทโฟน หรือแอปพลิเคชันที่คุณสั่งงานผ่านมือถือ อันดับ 5 ฟังก์ชันในการสื่อสาร คุณควรดูเลยว่ามีไมค์ในตัวหรือไม่เพื่อให้คุณสามารถสื่อสารกับคนที่คุณห่วงใยได้ นอกจากนี้ฟังก์ชันการสื่อสารช่วยให้คุณสามารถติดตามพฤติกรรมสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณ และคนที่คุณรักเมื่อคุณไม่อยู่บ้าน อันดับ 6 ความละเอียดของกล้อง การเลือกซื้อกล้องวงจรปิดควรพิจารณาที่มีความละเอียดสูง แม้ว่าราคาอาจเพิ่มขึ้นมาสักนิด แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดตามความละเอียดสูงมันจะช่วยให้คุณจับรายละเอียดของเหตุการณ์ได้ดี อันดับ 7 เลือกระยะอินฟราเรดให้เหมาะกับการใช้งาน ช่วงอินฟราเรดที่เหมาะสำหรับการดูกลางคืน ในที่มืดหรือแสงน้อย โดยกล้องที่มีช่วงอินฟราเรดไกล ยิ่งระยะของภาพไกลยิ่งคมชัด อันดับ 8 การรับประกันสินค้าและบริการหลังการขาย กล้องวงจรปิดเป็นอุปกรณ์ที่เปิด 24 ชั่วโมง และกล้องบางตัวอาจจะต้องติดตั้งกลางแจ้ง ซึ่งมีแนวโน้มที่เกิดความเสียหายได้ง่าย ดังนั้นควรเลือกซื้อกล้องจากบริษัทหรือร้านค้าที่มีการรับประกันและบริการหลังการขายที่ดีที่สุด เรามาเริ่มจากอันดับ 10 กันเลยนะครับ อันดับ 10 กล้องวงจรปิดไร้สาย WATASHI รุ่น WIOT 1019 ราคา 1,555 บาท ฉายาเจ้าน้องปลาหมึกภาพคมชัดอินฟราเรดไกลขึ้นถึง 10 เมตร แรงบันดาลใจจากตุ๊กตาน้องปลาหมึกของ Bubble ในการ์ตูน Powerpuff Girl กลายมาเป็นกล้องวงจรปิดไร้สายวาตาชิรุ่น WIOT 1019 กล้องที่มีความคมชัด ดูออนไลน์พร้อมสนทนาผ่านแอปได้ อยู่เป็นเพื่อนคอยดูแลคุณในบ้าน คุณสมบัติ กล้องความละเอียด 2 ล้านพิกเซล หมุนได้กว้างถึง 355 องศา และปรับเงยขึ้นได้ถึง 70 องศา อินฟราเรดไกลสุดถึง 10 เมตร ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน รองรับการบันทึกภาพผ่าน Memory Card สูงสุด 128 กิก สามารถคุยตอบโต้กันได้ด้วยระบบ Two-Way Audio ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันทั้ง Android และ iOS เชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อใช้งานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต อันดับ 9 Mi Home Security Camera 360 องศา ราคา 960 บาท ขึ้นชื่อว่าเสี่ยวมีทำให้กล้องรุ่นนี้กลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมโดยง่าย สเปคเลิศราคาไม่แพง กล้องเลนส์กว้าง 100.4 องศา ให้มุมมองที่ครอบคลุมไร้จุดอับ ความคมชัดระดับ 1080p Full HD สามารถสนทนาผ่านกล้อง มีอินฟราเรดคมชัดในยามค่ำคืน มีระบบ AI สมองกลตรวจจับความเคลื่อนไหวฟีเจอร์ Talkback 2 ลำโพง คุณสมบัติ ความละเอียดกล้องสามารถทำได้ถึง Full HD 1080p ระยะห่างเลนส์กับเซ็นเซอร์ 3.9 มิลลิเมตร การเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 หน่วยความจำสูงสุด Micro SD card รองรับไปถึง 64 กิก มีแอปพลิเคชันรองรับ Android และ iOS มีฟีเจอร์ Talkback Two-Way Audio ทำให้การรับเสียงภายในพื้นที่หรือการสนทนาได้คมชัดมากยิ่งขึ้น สามารถเปิดกล้องดูแบบเรียลไทม์พร้อมกับทำอย่างอื่นบนสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย ระบบถ่ายภาพกลางคืน Night Vision ด้วยอินฟราเรด LED 8 ตัว สามารถหมุนกล้องดูภาพได้ถึง 360 องศา อันดับ 8 EZVIZ รุ่น C3N ราคา 1,300 บาท กล้องวงจรปิดแบบไร้สาย Outdoor ทนแดด ทนฝน ให้ภาพสีตลอด 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับโหมดการมองเห็นตอนกลางคืนถึง 3 โหมด และความสามารถในการตรวจจับบุคคลที่ใช้ระบบ AI ที่ช่วยตรวจสอบความเคลื่อนไหวในตอนกลางคืนในระยะ 30 เมตร พร้อมการแจ้งเตือน คุณสมบัติ แสดงภาพสีเวลากลางคืน มุมมองการมองเห็น 125 องศาในแนวทแยง แนวนอนที่ 104 องศา การตรวจจับบุคคลที่ทำงานด้วย AI ทำให้แม่นยำในการตรวจจับความเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์ มีไมโครโฟน สามารถรับสัญญาณเสียงเท่านั้นไม่มีลำโพง สามารถรองรับก๊าซ micro SD สูงสุดถึง 256 กิก อันดับ 7 IMOU Ranger 2 ราคา 1,550 บาท กล้องวงจรปิดดีไซน์ทันสมัยมีความละเอียดถึง Full HD 1080p ทำให้ภาพมีความคมชัด มีโหมดถ่ายภาพช่วงกลางคืน บันทึกได้อย่างชัดเจนแม้อยู่ในที่แสงน้อย มีระบบ Two Way Talk ทำให้สนทนาพูดคุยผ่านกล้องและสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย เหมาะกับการใช้งานในห้องเด็ก รองรับหน่วยความจำสูงสุด Micro SD card 256 กิก เพียงพอต่อการบันทึกภาพนานหลายชั่วโมง คุณสมบัติความละเอียด Full HD 1080p มองเห็นได้เวลากลางคืนระยะอินฟราเรด 10 เมตร พูดโต้ตอบด้วยระบบ Two-Way Audio รองรับ Micro SD Card ได้ถึง 256 กิก มีแอปพลิเคชันสำหรับ Android และ iOS อันดับ 6 Ajigo Spin ราคา 1,230 บาท Ajigo Spin ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าสัญชาติญี่ปุ่นแน่นอน มีเมนูภาษาไทยติดตั้งง่ายภายใน 5 นาที เสียบปลั๊กโหลดแอปทำงานได้เลย เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายเข้าใจง่ายสุดๆ กล้องหมุน 360 องศา เงย 120 องศา ดิจิตอลซูมถึง 2 เท่า เซ็นเซอร์ CMOS ขนาด 1/2.7 นิ้ว จับภาพความละเอียด 3 ล้าน คุณสมบัติ กล้องสามารถหมุนได้ 360 องศา เงยได้ถึง 120 องศา มีระบบ Two-Way Audio พูดได้ตอบโต้กันได้ทั้งสองฝั่ง มีอินฟราเรดสามารถทำให้มองกลางคืนได้อย่างชัดเจนถึง 6 ดวง สามารถรองรับ Micro SD Card ได้สูงสุดถึง 128 กิก สามารถควบคุมกล้องผ่านมือถือแอปพลิเคชัน มีทั้งระบบ Android และ iOS อันดับ 5 VStarcam IP Camera รุ่น C26S ราคา 730 บาท เป็นกล้องวงจรปิดไร้สายที่มีความโดดเด่นในเรื่องของรูปลักษณ์และดีไซน์ มาพร้อมกับความพิเศษคือ มีช่องต่อลำโพงและไมโครโฟนแบบแยก เอาไว้ติดชุดกันขโมยได้ด้วย รองรับ Micro SD Card ความจุสูงถึง 128 กิก เพื่อใช้ดูภาพเหตุการณ์ย้อนหลังที่คมชัดถึง Full HD 1080p สามารถดูผ่านมือถือได้ และสามารถสนทนาผ่านตัวเครื่องได้ทันทีด้วยระบบ Two-Way Audio คุณสมบัติ ภาพคมชัดระดับ Full HD 1080p รองรับ H264 มี Wi-Fi ใช้งานไร้สายได้ติดตั้งง่ายรวดเร็วใช้งานได้ภายใน 1-2 นาที สามารถหมุนซ้ายขวาได้ถึง 355 องศา และขึ้นลง 120 องศา มีระบบ Motion Detection ตรวจจับภาพเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติ สามารถสนทนาได้ 2 ช่องทางด้วยระบบ Two-Way Audio สามารถมองเห็นภาพในเวลากลางคืน มีอินฟราเรดถึง 9 ดวง สามารถมองเห็นภาพในเวลากลางคืนได้อย่างคมชัด มีแอปสำหรับทั้ง Android และ iOS อันดับ 4 TP-Link Tapo รุ่น C200 ราคา 799 บาท กล้อง IP Camera มากความสามารถจาก TP-Link ที่สามารถสั่งการและดูแลภาพจากอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลา และที่สำคัญใช้งานง่ายและมีราคาไม่แพงเลย สำหรับตัว Tapo C200 ก็นับเป็นกล้อง IP Camera ราคาเข้าถึงง่ายรุ่นหนึ่ง แต่กลับมีประสิทธิภาพเกินตัวไปมากๆ ชนิดที่บอกได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นแค่กล้องวงจรปิดที่ถ่ายได้เพียงอย่างเดียว คุณสมบัติ ภาพคมชัดความละเอียดสูงถึง 2 ล้านพิกเซลหรือ 1080p สามารถหมุนรอบได้ถึง 360 องศาในแนวนอน และ 114 ในแนวตั้ง ภาพความละเอียดมุมมองกลางคืนชัดเจน สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ถึง 30 ฟุต มีระบบ Sound and Light Alarm เอฟเฟกต์แสงและเสียงป้องกันผู้มาเยือนที่ไม่ต้องการ ระบบ Two-Way Audio สื่อสารด้วยเสียง 2 ทิศทาง สามารถใส่ Micro SD card บันทึกวิดีโอและภาพได้ถึง 128 กิก มีแอปพลิเคชันรองรับทั้ง iOS และ Android อันดับ 3 Realme Smart Cam 360 องศา ราคา 1,499 บาท กล้องวงจรปิดไร้สาย Realme Smart Cam 360 องศา ปกป้อง 24 ชั่วโมงด้วยมุมมองที่กว้าง บันทึกวิดีโอภาพคมชัดถึง Full HD 1080p ระบบ AI ตรวจจับความเคลื่อนไหว รองรับ Micro SD card ได้สูงถึง 128 กิก เทคโนโลยี Wide Dynamic Range สามารถมองเห็นได้ในสภาวะแสงน้อย นอกจากนี้ยังสามารถมองเห็นในที่มืดระยะห่างถึง 10 เมตร ด้วยรังสีอินฟราเรด คุณสมบัติความละเอียด Full HD 1080p สามารถใส่หน่วยความจำ Micro SD card ได้สูงถึง 128 กิก สามารถหมุนได้ถึง 360 องศา มีอินฟราเรด 940 นาโนเมตร สามารถมองมุมมองพาโนรามา 360 ความปลอดภัยรอบด้าน มีระบบ AI ตรวจจับความเคลื่อนไหวแจ้งเตือนความผิดปกติแบบ Real Time มีระบบ Two-Way Audio รองรับการสนทนาโต้ตอบ 2 ทางแบบ Real Time มีแอปพลิเคชันรองรับสำหรับ iOS และ Android อันดับที่ 2 Hikvision Q1 2.0 MP รุ่น DS 2 CV 2Q01 FD IW ราคา 1,030 บาท กล้องวงจรปิดไร้สายต่อง่ายๆด้วย Wi-Fi ภายใน 1 นาที มีไมค์พูดโต้ตอบกันได้ รองรับ Micro SD card สูงถึง 128 กิก มีอินฟราเรด 10 เมตร สำหรับกลางคืน กล้องสามารถหมุนได้ผ่านแอปพลิเคชัน Hik Connect กล้องรุ่นนี้สามารถใช้ Wi-Fi Network ได้เลย โดยไม่ต้องเดินสายแลนตามบ้าน ร้านค้า ออฟฟิศหรือโรงงาน ปลอดภัย อุ่นใจ รูปลักษณ์ภายนอกของตัวกล้องมีลักษณะทรง bullet ที่สำคัญไปกว่านั้น สามารถเสียบ Memory Card ได้ ใช้ได้ทั้งระบบแลนและ Wi-Fi รูปทรงสวยงามหรูหราทันสมัย ความละเอียดถึง 2 ล้านพิกเซล มีระบบ Two-Way Audio สามารถสนทนาผ่านกล้องได้เสียงชัดเจน มีระบบอินฟราเรดชัดในตอนกลางคืน ระบบ P2P ดูออนไลน์ได้ทุกที่ผ่านแอป Hik Connect กล้องสามารถหมุนได้ 360 องศาก้มและเงยได้ โดยการสั่งทำงานจากมือถือ มีระบบการแจ้งเตือน คุณสมบัติกล้อง 2 ล้านพิกเซล ความละเอียด Full HD 1080p สามารถรองรับ Micro SD card ได้สูงสุด 128 กิก มีอินฟราเรด มีระบบเสียง Two-Way Audio สามารถสนทนาผ่านกล้องได้ มีแอปพลิเคชันรองรับทั้ง iOS และ Android มาถึงอันดับหนึ่งนะครับ Pixels รุ่น PX Wi-Fi 91 ราคา 2,990 บาท กล้องวงจรปิดไร้สาย รุ่นติดไซเรน ความละเอียดคมชัดถึง 3 ล้านพิกเซล สามารถพูดตอบโต้สนทนากันได้ แจ้งเตือนไซเรนผ่านกล้องเมื่อมีผู้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ ขนาดเล็กกระทัดรัดใช้งานง่าย สามารถดูออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ตลอด 24 ชั่วโมง คุณสมบัติ ความคมชัด 3 ล้านพิกเซล หรือ 2K มีการแจ้งเตือนระบบไซเรน มีระบบ Two-way Audio สามารถพูดโต้ตอบสนทนากันได้ เชื่อมต่อการใช้งานผ่านระบบ Wi-Fi สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ มีแอปพลิเคชันรองรับทั้งระบบ iOS และ Android ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง Thailand Smile ของเรานะครับ ชอบคอนเทนต์สไตล์ Thailand Smile ของเรา ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ Thailand Smile ของเราจะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆ มานำเสนอต่อท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ